อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
How to คัดลอกข้อมูลใน Word ไม่ต้องเปลี่ยน Font หลายคนคงเคยเป็นใช่ไหมล่ะครับ เวลาคัดลอกข้อความมาจากเว็บไซต์หรือที่อื่นๆ ต้องมานั่งแก้ไข Font ทุกครั้ง วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆ มานำเสนอครับ เพียงกด Ctrl บวก D หรือถ้าเป็น Mac ให้กด Command บวก D จะขึ้นหน้าต่างให้ตั้งค่า Font ที่เราต้องการ โดยกำหนด Font ขนาด สี รูปแบบต่างๆ จากนั้นก็กดตกลงครับ แค่นี้เวลาเราวางข้อความที่คัดลอกมาจากที่อื่น Font ก็จะเป็นตามที่เราตั้งค่าอัตโนมัติแล้วล่ะครับ